สวัสดีทีมงานเบาดับดีเซลทุกท่านครับ แล้วก็ท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะผม วันนี้ครบรอบ1 ปีนะครับที่ติดไฟ ใต้ท้องนะครับ หรือว่าไฟส่องพื้นเนาะ จาก ยายน้อยคนขายไฟนะครับผม ก็ ยังอยู่ครบทุกดวงนะครับ นี่พามาชมไม่ได้เปิดนานเพราะว่ายางมันระเบิดแล้วมันโดนสายไฟขาดนะครับผม นี่ครับ ยังสว่างยังสวยเหมือนเดิมนะครับไปดูด้านท้าย นี่ครับด้านท้ายอาจจะย้อนแสงสปอตไลท์หน่อยนะ ยังสว่างยังสวยเหมือนเดิมนะขาดไปหลอดนึงเนื่องจากยางระเบิดใส่นะครับตรงล้อนะครับตรงมืดๆนะ นี่ครับ ตรงล้อมืดๆ หลายๆท่านก็อาจจะเห็นตอนกลางคืนไม่ได้เปิดมาช่วงนึงนะครับผม อันนี้ก็กลับมาเดินสายไฟแล้วก็ ติดเหมือนเดิมครับใครเจอยามค่ำคืนก็ฝากทักทายกันได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไปขึ้นงานที่ระยอง ส่งชลบุรีใกล้ๆครับผม หวานเจี๊ยบครับ